電話のベルの音鳴りやむのを聞いて目を覚ました。午後2時過ぎ、雨が降ってる。
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับแอนและรายการผู้หญิง .com เป็นประจำแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามาบอกเคล็ดลับวิธีการดูแลทั้งชีวิตรักชีวิตส่วนตัวต่างๆ ให้พวกเราได้ชมกันนะคะ วันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของแอนก็เป็นผู้หญิงเก่งเช่นเดียวกันนะคะ ผ่านผลงานมาแล้วมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาถ่ายแบบเดินแบบเล่นละครเป็นพิธีกรนะคะ และล่าสุดตอนนี้นะคะสำหรับงานเดินแบบนั้นเธอโกอินเตอร์ไปแล้วค่ะ โอ้โห ล้ำหน้าเราไปไกลเลยนะคะ เห็นน้องเข้ามาตั้งแต่เล็กๆนะคะ จนเดี๋ยวนี้ฝีไม้ลายมือนี่เรียกว่าคุยกันยากแล้วนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ น้องโยยศวดีหัสดีวิจิตรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โยยศวดี สาวน้อยที่ก้าวเข้ามาวงการโดยการถ่ายโฆษณาและผลงานละคร จากนั้นผลงานของเธอไม่ได้หยุดแค่หน้าจอทีวี เธอได้ก้าวไปสู่นางแบบแถวหน้าของเมืองไทยและเมืองนอก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เธอมีผลงานดีๆ มากมาย ออกสู่สายตาของสื่อต่างๆ และยังคงความเป็นนางแบบที่มีคุณภาพ ที่คุณเองก็ไม่อาจปฏิเสธได้ วันนี้เราจึงเชิญเธอมาพูดคุยกับเรื่องราวต่างๆ ของเธอในวันนี้กันค่ะ
แหมเกริ่นซะเหนื่อยเลย <laughs> โอ้โห
ค่ะ เหนื่อย
เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
เอาณปัจจุบันตอนนี้ก่อน งานหนักไหมสำหรับตัวเอง
ช่วงนี้จะเริ่มเบาลงนะคะ เพราะว่าโชว์ต่างๆเนี่ยจะไปแน่นมากเลยตอนประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว
ค่ะ เออตอนนี้หน้าฝนแล้วใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ งานอีเวนท์ที่จัดก็จะซาลงนิดนึง
อือหือ
ก็ดีค่ะเหมือนว่าได้พักเหนื่อยหลังจากสงกรานต์มาแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม หน้าตาสดใส
<chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โดยเฉพาะสีผิวนะคะแทนแบบว่าอื้อหื
แทนมากเลยไปทะเลบ่อยค่ะช่วงนี้
อสมัยใหม่มากนะคะเอาละค่ะถ้างั้นย้อนกลับไปตอนที่สมัยที่โยเข้าวงการบ้าง
ค่ะ
จำได้ว่าตอนที่เราเจอกันนี่คือแบบว่าโอ้โหยังเด็กๆกันอยู่เลยเนาะ
เด็กมากค่ะ ค่ะโยเข้ามาจากการประกวดตอนนั้นเพิ่งจะ13
13
13ค่ะ
13ก็ไปประกวดแล้วเหรอคะ มีเวทีไหนคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> มิสสยามเซ็นเตอร์ยังสตาร์ค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นจริงๆคือเราอายุต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึงเขาต้อง 15ขึ้นใช่แต่ว่าตัวสูงมาก
แต่ว่าสูง มาตรฐานได้ความสูง
ใช่ก็ได้ตำแหน่งที่หนึ่งมา
อือหือ
จากเวทีนั้นค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบแล้วก็เข้ามาเดินแบบ
แล้วก็มาเดินแบบอือหือแล้วจากเดินแบบแล้วก็
จะเป็นงานแรกใช่ค่ะ
ไป
ผ่านตอนแรกผันตัวจะไปเป็นนักร้องก่อน
อืม
ก็ไปเซ็นสัญญาอยู่กับค่ายหนึ่งนะคะแต่ว่าช่วงรอเทปออกเนี่ยก็ไปเล่นละคร
อืม
ไปเล่นละครให้กับช่อง7นะคะเรื่องแรกคือเรื่องข้าวเปลือก
อืม
นานมาก
แล้วได้กลับมาร้องเพลงไหมคะ
ค่ะพอหลังจากจบละครเรื่องที่3
อือฮึ
เทปออกพอดี
อืม
ก็ได้กลับมาร้องเพลงตอนสัญญาปีสุดท้าย
<chuckles> ที่จะหมดแล้ว
<laughs> ที่จะหมดแล้วใช่ค่ะก็เหมือนช่วงนั้นก็จะทำงานแต่เพลงอย่างเดียวประมาณครึ่งปี
อืม อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าแบบผ่านงานมาหลากหลายมาก
อืได้ทำหลายอย่าง
จนกระทั่งมาทำเป็นพิธีกรด้วย
ค่ะพอหลังจากนั้นเสร็จก็จะเป็นพิธีกรแล้วก็ได้กลับมาเดินแบบอีกทีหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ไปเล่นละครแล้วก็ร้องเพลงเนี่ยไม่ได้รับงานเดินแบบเลย
อืม อืม อือฮึ
ค่ะแต่พอจบจากการร้องเพลงแล้วเนี่ยก็งานหลักคือพิธีกร
อืม
รายการทีวีตามงานบ้างแล้วก็แฟชั่นโชว์ค่ะ
อือฮึ อืมก็คือไปเจาะในด้านที่เราชอบแล้วก็เราก็รู้จริงอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะทีนี้กลับมาถึงงานเดินแบบบ้างงานเดินแบบเนี่ยคือแน่นอนที่สุดล่ะณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเขาก็ว่ากันว่าเป็นแหล่งแฟชั่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> บางกอกแฟชั่นซิตี้ <laughs>
<laughs> บางกอกแฟชั่นซิตี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีงานในเรื่องของการเดินแบบเยอะเข้ามามากมายเลยแล้วตัวโยเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานถึงต่างประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ
เล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่ามันค่อนข้างฟลุกหลายอย่างนะเพราะว่าได้เริ่มงานต่างประเทศเพราะว่าเราไปถ่ายให้กับหนังสือ Lips บ้านเราเนี่ยคือเราไปไกลถึงที่ฝรั่งเศส
อือฮึ อือฮึ
พอไปถ่ายที่นู่นเสร็จก็มีเอเจนซีเข้ามาแนะนำตัวเองกับเรา
อือฮึ
ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจคิดว่าไกลบ้านมากและคงเป็นไปได้ยาก
อือฮึ
แต่ว่าเป็นคนที่ชอบเก็บรูปภาพเวลาเราถ่ายรูปอะไรไว้เนี่ยจะมี portfolio
อ
ก็พือโชว์ให้ชาวต่างชาติดูเนี่ยเขาชอบเลย
ม อ
ด้วยความที่ตือนนั้นผมสั้นด้วยแล้วก็หน้าค่อนข้างแปลก
ม
ก็เลยเริ่มงานที่แรกคือที่ปารีสค่ะ
อืม อืมแล้วก็มีต่อมาเรื่อย
อืม เรื่อยๆก็พอ season แรกจบก็ลองไปทำที่นิวยอร์ก
ๆค่ะ
แล้วก็ไปมิลานนะคะ
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยจะอยู่แถบนั้นตลอด
อืม
จนปิด season ปุ๊บก็กลับมาทำแถวเอเชียบ้านเราคือสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ
ฮ่องกงเนี่ยืจะเป็นที่ประจำที่สมัยก่อน
ม จะเหมือนเป็นศูนย์กลาง
จะอยู่ครึ่งปีฮ่องกงครึ่งปีไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปๆมาๆค่ะ
อืมอืมเอาล่ะค่ะแหมจริงๆแล้วมีงานมากมายขนาดนี้นี่ก็แสดงว่าจะต้องรักษารูปร่างของตัวเองให้แบบคงที่อยู่ตลอดเพราะว่าก็จะเห็นเท่านี้ตลอดเลยเนาะ
อืม คือมีนะคะมีช่วงอ้วนก็มีแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ทำงานเยอะๆเนี่ยโยเดินทางตลอดโยว่าการขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินเนี่ยบางครั้งทำให้น้ำหนักเราเนี่ยลดได้เหมือนกันเนื่องจากว่าเหนื่อยด้วยนะคะสภาพร่างกายเหนื่อยแต่ว่าทานปกติอะออกกำลังกายบ้างถ้าเกิดว่าเรามีเวลา
อืม แล้วทานเยอะไหมเป็นคนกินเยอะไหม
อืเพื่อนๆบอกว่ากินเยอะนะคะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าทานเยอะแค่ไหน
อืม
แต่เวลาไปทานกับเพื่อนนางแบบด้วยกันเนี่ยทุกคนก็จะมองโอ้โฮสั่งบางทีเวลาโมโหหิวเนี่ยหลายอย่างมาก
โอ้
กับข้าวประมาณแบบว่า7-8อย่างมีนางแบบนั่งอยู่3คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ทานเยอะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนรู้ตัวว่าอ้วนเนี่ยก็จะปลีกเวลาออกกำลังกายหน่อย
อะฮะๆ ออกกำลังกายหน่อย
ค่ะต้องทำค่ะ
อืมแล้วมี มีแบบมีจังหวะไหนที่แบบรู้สึกว่าโอ้โหเราอ้วน ขึ้นมาจนแบบเวลาเดินแบบแล้วเราขาดความมั่นใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โห อันนี้มาช่วงจังหวะใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ใกล้ๆนี่
เดี๋ยวว่าปี2 ปีหลังผ่านมาเนี่ยคือเวลาเหมือนกับอายุมากขึ้น
ค่ะ
พอออกกำลังกายน้อยลงทำงานเหนื่อยมากเนี่ยกลับบ้านมันก็หิว
อือฮึ ก็กิน
ตลอดเลยค่ะโดยเฉพาะว่ามีพี่สาวกับคุณแม่ที่บอกว่าเราชอบสรรหาพวก
อือห
ร้านอาหารของอร่อยอร่อยทานเนี่ยก็ห้ามไม่ไหวเหมือนกัน
ือเนอะ อ่าฮะ เอาละสิเอาละสิก็จะมีอ้วนๆผอมๆแต่ก็สามารถที่จะรักษารูปร่างให้อยู่คงที่แบบนี้ได้
<chuckles> ค่ะ
นะคะเธอใช้เคล็ดลับอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับน้องโยกันต่อค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็แนะนำไปรษณียบัตรเข้ามาเหมือนกันนะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะมาติดตามกันในช่วงของสมุนไพรเพื่อผิวสวยกับสบู่และครีมอาบน้ำฟอเร่ค่ะ
ช่วงสมุนไพรเพื่อผิวสวยกับสบู่และครีมอาบน้ำฟอเร่ ช่วงสมุนไพรเพื่อผิวสวยกับสบู่และครีมอาบน้ำฟอเร่วันนี้นะคะเรามีสูตรเด็ดในการทำครีมพอกหน้าด้วยตัวเองแบบง่ายๆมาฝากค่ะเริ่มจากการนำน้ำส้มกล้วยหอมบดและนมเปรี้ยวรสธรรมชาติอย่างละ1ช้อนโต๊ะมาผสมกันแล้วพอกหน้าทิ้งไว้15นาทีจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาดคุณก็จะได้ผิวหน้าที่เนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นแถมทำเป็นประจำยังช่วยลบริ้วรอยเล็กๆให้จางลงอีกด้วยค่ะอ๋อแต่มีเคล็ดลับนิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่มีผิวมันควรเปลี่ยนจากกล้วยหอมเป็นกล้วยน้ำว้าแทนนะคะเห็นไหมคะว่าสมุนไพรหรือพืชพันธุ์ธรรมชาติใกล้ตัวมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดวันนี้ใครอยากมีผิวชุ่มชื่นสดใสดูอ่อนเยาว์เพียงส่งเคล็ดลับจากสมุนไพรเพื่อผิวสวยของคุณเข้ามาเรามีชุดสบู่และครีมอาบน้ำฟอเร่มูลค่า 1,000 บาทมอบให้ทุกสัปดาห์สำหรับเคล็ดลับที่ได้ออกอากาศค่ะส่วนวันนี้ผู้โชคดีก็คือคุณสิริพรฤทธิ์วิสรุตจากกรุงเทพนี่เองค่ะ สนับสนุนโดยสบู่และครีมอาบน้ำฟอเร่
กลับมาคุยกันต่อนะคะกับน้องโยยศวดีค่ะเมื่อสักครู่นี้เราคุยค้างกันไว้ในเรื่องของเคล็ดลับการดูแลตัวเองใช่ไหมโดยเฉพาะนางแบบเนี่ยเขาต้องเป็นห่วงในเรื่องของรูปร่างอยู่แล้วเลย
ค่ะ ก็
แล้วโยดูแลรูปร่างตัวเองยังไงบ้าง
อย่าว่ารูปร่างหน้าตามันสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นงานที่เราต้องใช้อะ
ใช่มันต้องขายหน้าตาขายรูปร่างอือฮึ
ร่างกายค่ะโดยเฉพาะว่าหุ่นเราเนี่ยจะให้อ้วนหรือว่ามีไขมันส่วนเกินนี่ไม่ได้เลย
อือฮึ ไม่ได้เลยนะดีไซเนอร์ติทันทีเลยนะนี่ทำอะไรมายะทำไมหุ่นไม่เสียเลย
เพราะว่าเราเลือกเสื้อผ้าไม่ได้ไงพี่แอนอย่างบางครั้งเนี่ยโชว์ต้นขาเอยโชว์แขนหรือว่าจะโชว์หลังเนี่ย
อือฮะ หรือโชว์พุง
<chuckles> โอ้โหเนี่ยโดนประจำอะเราต้อง firm เสมอค่ะก็ต้อง
ค่ะ
ดูแลนิดนึงค่ะ
อ่ะแล้วโยทำยังไงอ่ะ
ก็อย่างสมมติว่ามื้อนี้เนี่ยโย
อือฮึ
จะเป็นคนทานหลายมื้อต่อวันนะคะ
อือฮึ
ถ้ามื้อนี้เนี่ยหนักไปทางทานแป้งเยอะเนี่ยมื้อต่อไปก็พยายามทานผักมากขึ้น
อือฮึ ลด อือ
แต่ว่าจะไม่อดอาหาร
อ
หรือืไม่ก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้อาหารเสริมจากธรรมชาติมาช่วยได้ด้วยนะคะ
ม อืม อืม
เช่นที่มันประกอบไปด้วยพวกสมุนไพรธรรมชาติต่างๆชาเขียวถั่วขาวผลส้มแขกกระบองเพชรอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม โอ้กระบองเพชรด้วยเหรอ
มันจะช่วยในเรื่องการเผาผลาญร่างกาย
อืมแล้วมันไปเผาผลาญยังไงคะ
อย่างสมมุติจำนวนแป้งที่เราทานเนี่ยเช่นขนมปัง
อะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นจากไขมัน
อืม สปาเกตตีคาโบนาราอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ โอ้โฮนี่ไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> ของโปรด
แป้งเป็นไขมันแล้วก็เป็นน้ำตาล
ค่ะ
มันก็จะมาเกาะอยู่พวกเอวพวกหน้าท้อง
อืมมันก็จะไปสะสมเรื่อยๆตามรูปร่างของเรา
ซึ่งผู้หญิงเราคงไม่ต้องการ ใช่ค่ะทานบ่อยๆก็ไม่ดีค่ะ
อืมแล้วตรงนี้ล่ะคะโยมีวิธีการดูแลแล้วก็ทำยังไงอา
ก็มีคนแนะนำนะคะว่าลองทานอาหารเสริมแบบธรรมชาติดู
ค่ะ
พอทานมาแล้วเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเลย
อืม
มันจะเผาผลาญเราได้ดีขึ้น
อือฮึ
ระบบขับถ่ายเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่ามันขับถ่ายดี
ค่ะ
ผิวพรรณสดใส
อะฮะ
แล้วก็พี่แอนเคยเป็นไหมคะเวลาทานข้าวเยอะๆ
อืม
สมมุติว่าทานอาหารจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยกระเพาะเราก็จะขยาย พอขยายเสร็จเนี่ยตอนนี้ทานเท่าไรก็ไม่อิ่ม
อ๋อเออใช่เพราะว่าบางคนที่แบบ อ้วนโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเกิดจากเหตุนี้แหละ
ไม่รู้ตัวค่ะ จำนวนอาหารมากขึ้นแต่ละมื้อเนี่ยกระเพาะมันก็ต้องขยายตามไปด้วยต่อไปนี้พอทานน้อยกว่าเดิมมันก็ไม่อิ่ม
อืม อืม อืม
แต่พอทานอาหารเสริมตัวนี้ไปเนี่ยเหมือนกับว่าเราทำให้อิ่มเร็วขึ้น
อืม
แต่ว่าทานอาหารได้ปกตินะคะไม่จำเป็นต้องอดเลย
ค่ะ อ๋อก็คือหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องลดคาร์โบไฮเดรตหรืออะไรต่างๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะถ้าสำหรับโยเองเนี่ยคือทานปกติแถมทานแป้งได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าน้ำหนักจะขึ้น
อืม อืม
การอดอาหารจริงๆเนี่ยมันไม่ดีอะค่ะควรจะทานตามปกติแต่ว่าแบ่ง
อืม
section ของอาหารให้ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าเวลาอดอาหารเนี่ยเราต้องใช้หน้าตาใช้รูปร่างมันจะรู้สึกว่าเพลียผิวพรรณไม่สดใสหน้าก็โทรม
อืม แล้ว สิ่งที่ออกมาคือตาเราจะเห็นว่าตาแบบโรยเลยไม่ไหว
ค่ะโอ้โฮไม่ได้เลย อย่างแฟชั่นโชว์เนี่ยเราหลบได้แต่เวลาถ่ายรูปเนี่ย
อืม
ช่างภาพจะบอกว่าโอ้โฮเป็นอะไรเนี่ยทำไมหน้าโทรมขนาดนี้ตาก็เหลืองเชียวต้องทานอาหารให้ครบค่ะแต่ว่าใช้สารอาหารจากธรรมชาติเป็นอาหารเสริมเอาช่วยเอาตรงนี้
อืม อืม ค่ะ อะฮะ ค่ะแล้วจากที่ได้ทดลองวิธีเนี้ยนะคะ
ค่ะ
มีผลกับตัวเองยังไงบ้าง feedback กับตัวเอง
ตอนนี้ก็รูปร่างคงที่นะคะน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น
ที่ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกกระชับมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกว่าไขมันต่างๆที่เราทานเข้าไปจำนวนแป้งเนี่ย
อืม อือฮึ
มันจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน
อืม
และมันก็ทำให้ firm ขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็การเผาผลาญดี เวลาเผาผลาญดีเนี่ยมันจะออกมาที่ใบหน้าออกมาที่ผิวพรรณนะ
อืม อืม
มันก็รู้สึกสดใส
ในส่วนของโยเนี่ยเนื่องจากว่าโยเป็นคนที่มีโอกาสได้ไปหลากหลายประเทศเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะหน้าที่การงานที่ทำอยู่ตรงนี้ด้วยได้เจอกับ
ค่ะ
จะบอกว่าอะไรสิ่งของหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมาย
โอ้โฮ ค่ะ
มีวิธีการเลือกอะไรดีๆให้กับตัวเองยังไงบ้าง
อันนี้ค่อนข้างเน้นเลยค่ะขอบอกว่าจริงๆคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็ควรจะเน้นด้วย
อืม ค่ะ
ทุกอย่างที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยต้องมีการรับรองนะคะ
ค่ะ
จากสถาบันว่าสารธรรมชาติอันเนี้ยปลอดภัยจริงแล้วก็ทานแล้วได้ผลจริงหรือเปล่า
อืม อือฮึ
อย่าไปซื้อตามร้านที่แบบว่า ขายเหมือนขายของเถื่อนที่เราไม่รู้ว่าของเนี้ยมาจากไหน
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากโยจะเน้นค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะใครจะไม่อยากสวยหุ่นดีรูปร่างดีแล้วก็สดใสแบบคุณโยล่ะคะพลาดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะลองโทรมาคุยกันได้นะคะที่หมายเลข02ค่ะ285 3988นะคะ02 285 3988ค่ะเรื่องของน้องโยนะคะยังไม่หมดเท่านี้เราคุยกันไปแล้วในเรื่องของรูปร่างนะคะชีวิตผลงานยังไม่ได้ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความรักว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกับเธอค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะไปฟังเรื่องราวอะไรยังไม่บอกค่ะไปชมในช่วงของ healthreport.com กันก่อนค่ะ
ช่วง healthreport.com สนับสนุนโดยแลคโตมิน นวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแหมช่วงนี้นะคะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ค่อยสบายกันบ่อยนะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจึงพาคุณผู้ชมมาหาคำแนะนำดีๆ เพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ให้เจ็บป่วยบ่อยกับร้านประจำของอุ๋ยที่ร้านฟาซิโนค่ะ คุณผู้ชมคะเคยเจอปัญหาอย่างอุ๋ยบ้างไหมคะ ที่ลูกชายเนี่ยป่วยบ่อยๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็ติดจากเพื่อนที่โรงเรียน แล้วก็มาติดกับคนที่บ้าน แม่ป่วยลูกป่วยติดกันไปติดกันมาไม่หายสักทีนะคะ สงสัยคงจะต้องหาวิธีแก้ไขอย่างจริงจังแล้วล่ะค่ะ อุ๋ยทราบมานะคะว่าการเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง และเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ร่างกายเราเจ็บป่วยง่ายนะคะ ทางต่างประเทศเขานิยมกันมากค่ะ การเสริมจุลินทรีย์เพื่อสุขภาพ ซึ่งใช้ได้ดีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แต่อุ๋ยสงสัยค่ะว่าจุลินทรีย์สุขภาพเนี่ยคืออะไรนะคะ และมีประโยชน์อย่างไรนะคะอุ๋ยว่าเราไปฟังคำแนะนำดีๆจากเภสัชกรกันดีกว่าค่ะ
ช่วงนี้หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าจุลินทรีย์สุขภาพกันมากขึ้นนะคะ เพราะในระยะหลังได้มีนักวิจัยในหลายประเทศ ได้ค้นพบประโยชน์อันมากมายของจุลินทรีย์สุขภาพ ซึ่งสร้างผลดีให้กับร่างกายของเราค่ะ หลายๆ คนมักจะมีคำถามว่าจุลินทรีย์สุขภาพคืออะไร จุลินทรีย์สุขภาพก็คือจุลินทรีย์ชนิดดีตามธรรมชาติในลำไส้ของเรานั่นเอง ซึ่งในคนที่มีร่างกายแข็งแรง ก็ย่อมจะมีจุลินทรีย์สุขภาพในปริมาณที่มากพอ โดยจุลินทรีย์สุขภาพจะช่วยส่งเสริมระบบภูมิต้านทานในร่างกาย โดยการดักจับเชื้อโรค และสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าสู่ร่างกาย และนอกจากนี้ยังสร้างสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อโรค และควบคุมคุณภาพจำนวนจุลินทรีย์ก่อโรค เมื่อจำนวนจุลินทรีย์ก่อโรคลดจำนวนลง ก็ช่วยลดการติดเชื้อ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยบ่อยๆ ค่ะ ในปัจจุบันได้มีการนำจุลินทรีย์สุขภาพมาใช้กันอย่างกว้างขวางในต่างประเทศ โดยถือว่าการเติมจุลินทรีย์สุขภาพให้กับร่างกายทุกวัน จะช่วยป้องกันสาเหตุของความเจ็บป่วยค่ะ
ดูแลสุขภาพทั้งตัวเองและลูกดีอย่างนี้ ทางรายการก็ขอมอบสิ่งดีๆ อย่างจุลินทรีย์สุขภาพที่คุณอุ๋ยชื่นชอบไปทานกันทั้งครอบครัวเลยค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาได้ที่ 027694777 ค่ะ ซึ่งทางรายการมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมอบให้กับทุกท่านด้วยค่ะ สนับสนุนโดย สุขภาพอ่อนแอ เจ็บป่วยบ่อย ท้องผูกท้องเสียเรื้อรัง นวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแลคตามิน
เอาละค่ะกลับมาคุยกับน้องโยยศวดีกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ถามไปหมดแล้วเนอะในเรื่องของหน้าที่ผลงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะอาถามอีกนิดนึงว่าอยากจะทำอะไรอีกไหมตอนนี้
<chuckles>
<chuckles> เพราะทำมาหมดแล้วนะทุกอย่าง
อืม ตอนนี้อยากมีธุรกิจของตัวเองค่ะ
อยากมีธุรกิจของตัวเอง
ค่ะแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดี
จริงว่า
ก็คือตอนนี้พี่สาวเนี่ยผันตัวเองไปเป็น organize แล้วอะค่ะ
เปิดบริษัท
ก็
Organizer ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือก็เลยอยากคิดว่า เราควรจะทำอะไรที่มันใกล้เคียงกับงานที่เราทำหรือเปล่า เพราะว่าเราก็มีความรู้มาทางด้านส่วนนี้
อืม ค่ะ
ความสวยความงามต่างๆตอนแรกคิดว่าอยากเปิด Modeling
อืม
ก็กำลังคุยอยู่อะค่ะว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
อืมโดยเฉพาะในเรื่องของการไม่อยากเปิดเป็นแบบว่าโรงเรียนนางแบบอะไรอย่างงี้บ้างเหรอ
จริงๆมีเพื่อนเปิดไปแล้วคือคุณลูกหมี แล้วก็ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่นะคะเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์แล้ว
อืม อ๋อเป็นอาจารย์อยู่ด้วยใช่ไหมตายแล้วเห็นไหมลืมถามอีกหนึ่งอาชีพ <laughs> เหรอแล้วเขาต้องสอนยังไงอะสำหรับคนที่อยากจะเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอาจารย์ <laughs> เป็นอาจารย์ค่ะเป็น เราต้องดูนะคะว่านักเรียนที่มาเรียนเนี่ยเขาต้องการพัฒนาบุคลิกภาพหรือว่าอยากจะเป็นนางแบบอาชีพ
อือฮึ อืมๆมันแตกต่างกันเหรอคะ
อันนี้ต้องดูก่อน แตกต่างค่ะเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาที่จะเป็นนางแบบได้แต่ต้องการมีบุคลิกที่ดี
ค่ะ อือฮึ
อันนี้เราก็ต้องสอนอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่คนไหนที่มาแล้วเนี่ยดูแนวโน้มว่าสามารถเป็นนางแบบได้
อือฮึ
เราก็จะใส่เข้าไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการสอนแต่ละคลาสเนี่ยยากค่ะ
อืม ยาก
ต้องทำการบ้านกับนักเรียนค่อนข้างเยอะ
อืมแล้วการที่อยากจะคนปกติทั่วไปประชาชนทั่วไปอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอยากจะมีบุคลิกที่ดีต้องทำยังไงบ้างคะ
โยว่าตรงนี้ต้องมาจากภายนอกแล้วก็เข้าไปถึงภายในคือการแต่งตัวเนี่ยช่วยได้เยอะ
อือฮึ อือฮึ
การแต่งตัวนะคะเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมการเดิน
อือฮึ
การเดินปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะสามารถบ่งบอกบุคลิกคนได้
อือฮึ
ว่าคนนั้นเป็นคนยังไงการนั่ง
อือฮึ
การยืนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึทุกเรียกว่าทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน <laughs>
ก็ อิริยาบถใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็จะพยายามสอนเป็น step อะค่ะ
เอาละค่ะถ้าอย่างงั้นนะคะสุดท้ายแล้วอยากจะให้โยฝากอะไรให้กับแฟนๆของผู้หญิง .com หน่อยเพราะว่าผู้หญิงจะดูรายการเราเยอะนะคะอาจจะเป็นมุมมองในเรื่องความรักหรือว่าหน้าที่การงานก็ได้ค่ะ
ค่ะ เอาในเรื่องของความสวยงามเลยดีกว่าเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะโยว่าเราต้องรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเอง ไม่จำเป็นว่าจะเป็นวัยไหนหรืออะไรก็ตามตัวโยเองเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจกับตัวเองมาก
อือฮึ
เมื่อเรามีโอกาสเกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถใช้ของได้มากกว่าผู้ชายเยอะ
ค่ะ
สามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าคุณผู้ชายเนี่ย
อืม
ต้องใช้ให้คุ้มค่ะ
อืม
รักสวยรักงามไว้ก่อนฝากเรื่องนี้แล้วกันค่ะ
<chuckles> โอเคก็คือหมายถึงว่าเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองนะคะ
ใช่ค่ะเลือกสิ่งดีให้กับตัวเองค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะที่ดูรายการอยู่วันนี้ก็คงจะได้ข้อคิดเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็สามารถที่จะนำข้อคิดหรือว่าเคล็ดลับที่น้องโยใช้นะคะไปใช้ในชีวิตของคุณได้โดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลรูปร่างนะคะถ้าสนใจก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเรานะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะที่หมายเลข02นะคะ2853988ค่ะถ้าโทรไปแล้วนะคะอย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าโทรมาจากรายการผู้หญิง .com ค่ะแน่นอนมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษรออยู่แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องโยยศวดีมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการผู้หญิง .com ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้ววันนี้นะคะผู้หญิง .com ของเราก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะค่ะอย่าลืมติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันอังคารนะคะเวลา 10:30 นแบบนี้ค่ะวันนี้นะคะคงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะผลิตภัณฑ์พืชเกษตรถั่วงาตราข้าวทองและเครื่องปรุงรสตราพริกทองน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ แลคโตมินนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลสุขภาพจากภายในผลิตภัณฑ์ฟอเร่เฮอร์เบิลอาบผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพรฟิมิแดนคืนผิวสวยใสให้คุณจากภายในสูตรผิวสวยสูตรลดฝ้าสูตรผิวขาวใสจากฮันคิแลบประเทศฟินแลนด์ผลิตภัณฑ์น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวโอไรซานอลมหัศจรรย์คุณค่าจากผืนแผ่นดินไทย และ Index Living Mall แห่งนี้นะคะที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำของเราค่ะรวมไปถึงเสื้อผ้าสวยๆของแอนจาก Pina House นะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
戦争はどうして終わらないのかな。戦争はどうしてなくならないのかな。